ข้อใดกล่าวถึงข้อห้ามของการร้องทุกข์ไม่ถูกต้อง กห้ามร้องทุกข์แทนผู้อื่น ขห้ามร้องทุกข์ในเวลาที่ตนเข้าแถว คห้ามร้องทุกข์ว่าผู้บังคับบัญชาลงโทษหนักเกินไป งห้ามประชุมกันเพื่อหารือเรื่องร้องทุกข์ จังหวัดไม่มีข้อใดไม่ถูกต้อง เฉลยจังหวัดไม่มีข้อใดไม่ถูกต้อง 10 ข้อใดไม่ใช่การกระทำความผิดวินัยตามพระราชบัญญัติกองอาสารักษาดินแดน กกล่าวเท็จต่อผู้บังคับบัญชา ขเสพสุรายาเมาจนเสียกิริยาหรือเสพยาเสพติดให้โทษ คดูหมิ่นเหยียดหามประชาชนผู้มาติดต่อราชการ งใช้กิริยาวาจาไม่สมควรหรือประพฤติไม่สมควร จังหวัดไม่มีข้อใดถูก เฉลยคดูหมิ่นเหยียดหยามประชาชนผู้มาติดต่อราชการ การกระทำผิดวินัยให้รวมถึงการกระทำต่อไปนี้ ดื้อดึงขัดขืนหลีกเลี่ยงหรือละเลยไม่ปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาซึ่งสั่งในหน้าที่ ไม่รักษาระเบียบการเคารพระหว่างผู้ใหญ่ผู้น้อย ไม่รักษามารยาทให้ถูกต้องตามแบบธรรมเนียมของกองอาสารักษาดินแดน ก่อให้เกิดการแตกแยกความสามัคคีในกองอาสารักษาดินแดน เกียจคร้านละทิ้งหรือเลินเล่อต่อหน้าที่ กล่าวเท็จต่อผู้บังคับบัญชา ใช้กิริยาวาจาไม่สมควรหรือประพฤติไม่สมควร ไม่ตักเตือนสั่งสอนหรือไม่ลงทัณฑ์ผู้อยู่ในบังคับบัญชาที่กระทำผิดตามโทษานุโทษ เสพสุรายาเมาจนเสียกิริยาหรือเสพยาเสพติดให้โทษ กระทำด้วยประการใดๆเป็นเชิงบังคับผู้บังคับบัญชาเป็นทางทำให้เสียวินัยกองอาสารักษาดินแดน 11 ข้อใดไม่ใช่ทัณฑ์ที่จะลงแก่ผู้กระทำผิดวินัยกองอาสารักษาดินแดน กทัณฑ์บน ขทัณฑกรรม คกักบริเวณ งภาคทัณฑ์ จังหวัดไม่มีข้อใดถูก เฉลยกทัณฑ์บน มาตรา 8 ทัณฑ์ที่จะลงแก่ผู้กระทำผิดวินัยมี 3 สถานได้แก่ ภาคทัณฑ์ ทัณฑกรรม กักบริเวณ 12 ผู้กระทำผิดวินัยแต่มีเหตุอันควรปราณี โดยแสดงความผิดของผู้นั้นให้ปรากฏไว้เป็นหนังสือและจะให้ทำทัณฑ์บนไว้ด้วยก็ได้เป็นทัณฑ์ตามข้อใด กทัณฑ์บน ข ทัณฑกรรม ข้อกักบริเวณ ง ภาคทัณฑ์ จังหวัดไม่มีข้อใดถูก เฉลยงภาคทัณฑ์ตามม9 13 การให้ทำงานสุขาภิบาลงานโยธาหรืองานอื่นทำนองเดียวกันเพิ่มจากหน้าที่ประจำซึ่งตนจะต้องปฏิบัติอยู่แล้วเป็นทัณฑ์ตามข้อใด ข ทัณฑกรรม ข้อกักบริเวณ ง ภาคทัณฑ์ จังหวัดไม่มีข้อใดถูก เฉลยขอทัณฑกรรมตามมาตรา 10 14 ในกรณีที่ผู้กระทำผิดได้กระทำผิดต่อหน้าผู้บังคับบัญชาผู้มีอำนาจสั่งลงทัณฑ์หรือได้รับสารภาพต่อผู้บังคับบัญชานั้นให้ผู้บังคับบัญชาดำเนินการอย่างไร ก็ต้องแต่งตั้งคณะกรรมการสอบ ขอสั่งลงทัณฑ์ได้โดยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน ข้อสั่งลงโทษไม่ได้หากยังไม่ได้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน งบันถ้อยคำพยานผู้อยู่ในเหตุการณ์ก่อนลงทัณฑ์ จังหวัดต้องรายงานผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไปชั้นหนึ่งทราบก่อนที่จะลงทัณฑ์ เฉลยขอสั่งลงทัณฑ์ได้โดยไม่ต้องตั้งคณะกรรมการสอบสวน 15 เมื่อผู้อยู่ในบังคับบัญชาเห็นว่าผู้บังคับบัญชาใช้อำนาจหรือสั่งลงทัณฑ์ในทางที่ผิดหรือไม่เป็นธรรมหรือผิดกฎหมายผู้ถูกสั่งลงทัณฑ์สามารถดำเนินการอย่างไร ก็อุทธรณ์ต่อผู้ออกคำสั่ง ขอร้องทุกข์ต่อผู้ออกคำสั่ง ข้ออุทธรณ์ต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป งร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป จังหวัดไม่มีข้อใดถูก เฉลยงร้องทุกข์ต่อผู้บังคับบัญชาเหนือขึ้นไป